สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะวันนี้ตูมตามพามาจากไหนเนี่ย
สวัสดีครับผม วันนี้พามาเดินตลาดหมู่บ้าน
อ่า หมู่บ้านไหน
อำเภอโพนสวรรค์ครับ
เหรอ
บ้านผมเองครับ
รู้ไหมว่าหิวเนี่ย
หิวบ่
เออ
กินบ่
กิน
อ่ะ เห็นว่านั่นน่ะไก่นั่น
มันดิบ
เอามันดิบกินบ่ได้เนาะ
กินไม่ได้หรอกเออ
ถ้าสั่นเข้าไปเบิ่งอันที่มันบ่ดิบ
อ่า เอาบ่
ครับผม
ไปไปไปสัน นี่นะฮะ เอฟ ซี
เคยกินมาขนมครกเนี่ย
กินอยู่
ขนมครกนี่มีหลายหน้านะ
ถ้าซื้อเลี้ยงนะ เลี้ยงในบ่
อ่า
<laughs>
ขายจังไหนครับ
อืม
แม่
แน่
ปลาตุ่มตามบ่
แม่นะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ยสวัสดี
อืมน่ะ
ขายขายอันละเก้าบาทมาครับ
เก้าบาทคือเก่านั่นละ
ฮะเก้าบาทเบิดนี่ได้บ่
นั่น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 
<laughs> ค่อยกันหาเลย
กล่องละเก้าบาท
โอ้กล่องละเก้าบาท
อืม
จ้า
อืม
อันอันนี้ลูกบ่ครับลูกชายบ่ครับ
โอ้หลานจ้ะนี่จะหลานจ้ะ
อ่าโอ้ครับอันนี้ก็
อืมเนี่ย
เป็นมาเอ็ดน้ำเนาะ
จ้าลูกลูกสาว
โอ้ลูกสาวอันนี้ลูกสาว
อันนี้ตลาดอะไรตูมตาม
เอออันนี้หลานลูกลูกสาว
อ๋อลูกของลูกสาว
ตูมตามครับอันนี้ตลาดอะไร
ตลาดอำเภอโพนสวรรค์ครับเขาเขา
อำเภอโพนสวรรค์นะ
ผมไม่รู้ทำไมต้องมาขายด้านนอกด้านในไม่ไม่ขาย
เอาแล้วรถเข็นมันจะเข็นเข้าไปได้สิ
อ๋อ
โอ้แม่นนะครับแม่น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 
เออบ่คิด <laughs>
บางบางคนก็
ฮะ
บางคนก็ขายด้านนอกบางข้างในก็มี
ใช่อ๋ออ่าฮะ
ตะกี้เห็นว่าสันแม่อยู่คนเดียว
ครับ
อ่าฮะ
วันนี้ก็หมู่ก็ทยอยทยอยออกมาน้ำกันมัน
อืม
อืม
เออมันก็มีแต่รถเข็นส่วนมาก
อือฮะ
เป็นตลาดแรงเนาะตอนนี้
จะให้เป็นตลาดแรงวันนี้อยู่ข้างนอก
อ่า
อืม
ว่าอันได้ขายดีกว่าเลย
อ่า
อันอันผมลืมแล้วข้องดมมือใดก่อนอยู่นี่ครับ
มื้ออื่นนี่แหละวันพฤหัส
อ้าวมืออื่นเขาอยู่อีกมือหนึ่งวะ <laughs> มืออื่นมันเป็นไรฮะ ข้องผมใหญ่ได้อยู่นี่นะ
ในใน เอฟ ซี บอกว่าให้ขายของช่วย
เอาแล้วอ่า
ใหญ่กว่าตะกี้นิดเดียว
พ่อ
เอาไหมคุณจะเอาอะไรอัน เอากล่องหนึ่งก็ได้ครับกล่องหนึ่งเก็บตังค์กับคนเสื้อดำครับเอ้าหูเสื้อดำตัวนี้เลย
อืม เออคนเสื้อดำเอา
แล้วถูกต้องถูกต้อง
<laughs> นะ
เอาจ่ายตังค์ไป
เอา เก็บตังค์กับคนเสื้อดำลายจุดขาว
มันจุดขาวเลยลายจุดขาวน่ะดำเลยนั่นน่ะ
เออผมไม่มีจุดขาว
เนี่ยจุดขาวเนี่ย
ผมไม่มีจุดขาวอยู่ไหนจุด
เดี๋ยวลูก
อ่า
ขาวคุณ
อ่าจ่ายไป จ่ายไปจ้า
คุณยังมือนะครับ พ่อเหรอเด้อ
อ่า
ผมก็จะเอาเท่านี้นะครับที่เหลือเก็บไว้
ตามอยู่ไสเดี๋ยวนี้อ่ะ
ครับผม
โตอยู่ไส
อันผมอยู่บ้านกกอกครับ รู้จักบ่กกอก
กกอกนี่บ่
กกอก
บ้านกกอกพุ่นว่ะ
กกอกลุงพลนะครับ
โอ้บ้านลุงพลพุ่นน่ะโอ้มุกดาหาร
มุกดาหารนะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ฮะ
ยูทูบเบอร์แล้วเด้
เปิดแล้ว
แมนเขาอย่าลืมมามาเบิ่งเจ้าของด้วยนี่
ฮะ
ออกช่องผมด้วยเนี่ย
บ่
แมน
อืม
เออเอาไปออกรถ
ช่องลุงตุมตาม
ช่องคนเดียวแท้ทับผู้ชาแนลนะ
อ้าวอ้าวอันนี้ทัพภู Channel กดติดตามให้แน่นะครับ
อ่า อ่า
กดตอนนี้เล่นเล่น YouTube ป่ะครับ
อืมอ่า
กดติดตามให้แน่
อันอันย้ายนี่ผู้เป็นบ่
นี่
มันเป็นกดติดตามอยู่อ่ะคุณดิ
กดติดตามกดกระดิ่งให้พร้อมเด้อ
อืม
ไปโปรโมทขนมโคให้ก่อน
ลุง นี่เดี๋ยวโปรโมทอยู่นี่เนี่ยขนมครกอะไรยี่สิบบาท
อ่าอ่า เออต้อง
อ่านะครับอ่ะโปรโมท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 
ต้องเอามาชิมอ่า
เอานะครับ
เอามาชิมเอามาชิม
ยี่สิบบาททั้งร้านนะครับเอาเลยครับเลือกเอาเลยครับ
อ่ายี่สิบบาททั้งร้านนะฮะ
อ่าทั้งร้านเลยนะครับผม
อืม
ซอยเอาขาย
อ่า
ตัวยายขาย ยายเอามาให้หน่อย
ครับผมนะฮะอย่าลืมติดตามผมเด้อ
จ้า
เดี๋ยว
อืม
จ้า
ผมสิกลับมาถามใหม่ติดตามหรือยัง
อืมนะฮะ
จ้า
ครับผม
ไปดูร้านอื่นนะฮะ เอฟ ซี
ร้านไก่ผู้ใดก็จำได้ไหม อย่างว่าเอาตุ่มตาม
เออก็เป็นคนพื้นที่เนาะนะฮะ
สีข้างก็จำได้อยังนี่ก็จำได้เขาเป็นคนสองหมู่บ้านเด้
อืม นะฮะผมก็จะไปดูเนื้อนะครับ ตามที่ตั้งใจไว้นะฮะ
เฮ้ยนอกจากดูเนื้อไม่ดูหนังบ้างเหรอ
ก็เอาดูหนังไปด้วย
ดูดูหนังไหม
อ่า
นี่ไง
หนังอะไรอ่า
หนัง หนัง
หรือว่าเอาไก่ไปต้มดีนะตุมตามเนี่ย
มาแล้ว
เหรอ
ไก่หาดใหญ่
อืม
ไก่หาดใหญ่
อืมตลาดสดเนาะตลาดแรง แต่ว่าสิ่งที่ ผมต้องการนะฮะ ก็ คืออะไรนะฮะอ๋อเนื้อเนื้ออยู่นี่ตุ้มตาม
ข้าวมันไก่
เนื้ออยู่นี่
นี่ของเราไม่มา
สนใจแล้วเนี่ย
มาขอมาขอ
อะไรนะ
มาขอเอาไปเอ็ด
อืม
ตามไปตำมากิน สมปากเลย
อ๋อ
เอาอยู่บ่
เอาดิ จ่ายตังค์ <laughs> เอามวนจ่ายตังค์นะ
เห็นป่ะ ผมผม เออปลาคือแค่ตัวละร้อย
อืม
ปลาก็ถือแค่ตัวละร้อยเนี่ย
อืม
ค่ะ เอาไหม
อืม
ตัวละร้อย
อันนี้มีไข่ป่ะครับปลาเค็งอะไรเงี้ย
ไม่ไข่ค่ะ
มันก็ตัวอ้วนๆเนาะ
หมดหมดหน้ามันไข่แล้ว
อืม
อืม
หน้าไข่แล้ว
อืม
อันอันนี้เคยกินหวานเนื้อมันหวานแซ่บ
หวานนะอืม
อืม ปลาเน้นกับเนื้อมันก็มันมันแน่
อ๋อมันมันนะ
อืม
อ่าฮะ
มีหลายโอ้มีหอดร้อยหกสิบตัวบางไงร้อยหกสิบ
อืม
ขายเป็นชุดเป็นชุด
นี่นะครับ อ๋อ
เออน้องเขาบอกปลาหมึกไหมคะ
ปลาหมึก
อืม
อืม
เอาอะไรไหมคะเลือกได้นะคะ
เอาไหม
อันพ่อซื้อไปแล้วมั้งเห็นว่า
อืมอืม
สักเราซื้อร้านไหนพวก
ฮะ
ซื้อปลาหมึกกับอันกุ้งสดน้ำกัน
อ๋อ อ๋อ
เขาซื้อต้นโลละหกสิบบาทใช่ไหม
ไก่นี่นะครับ
แป๊บหนึ่ง
ร้านขายเนื้ออยู่ใส่ครับเจ้าอ๋ออยู่นี่
นี่ไง เออ
โอ้เขาเขาเลยร้านขายเนื้อตั้งแต่เพิ่งเห็น
เออ
อันแม่
อะไร
อยากได้ซอยจุ
อ่าเท่าไหร่คะ
เอาครึ่งโล
ขายจังไดซอยจุ
ซอยจุขายไม่แพงจากคุณลูก โลละสามร้อยซาวค่ะ
เอาครึ่งโล
เอากี่โลคะ
ครึ่ง
เอาสองร้อยไปเลยเนาะ
ฮะ
พิเศษเลยเนาะ
อ่ะ
แล้วว่าพิเศษแล้วว่า
ว่าไง อืม
พิเศษให้ตุมตามแม่นอง
เอ้าคือเจ้าคือชื่ออะไร
ฟักเป็นต้นคอยกระจื้อเจ้าหัน
<laughs>
นะฮะ
ตุมตามใครจะไม่จืดจุมตามตุมตามลูกแม่เพน
ครับ อืม ครับ
นี่นะครับ เงินที่ เอฟ ซี มาก็จะซื้อเนื้อนะครับ ที่ อ่า ไม่ใช่อะไรหรอกนะก็คือว่า เอ่อ ช่วยนะครับ
เอาขมๆไหม
อ่า
เลือดเอาไหม
ในครอบครัว
แล้วแต่เราเลยครับเราเป็นคนกินผมกินไม่เป็นได้
อ่า ตูมตามนะครับ ทั้งพ่อของตูมตามแล้วก็น้องเขาด้วยนะ
พี่ตะปู พี่ตะปูเป็นคนอยากกินเนี่ยผมกินไม่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ นะฮะ
สองร้อยจ้า
อืม
โอ้มีปลาส้มด้วย ปลาเอือบ
นี่นะฮะ ครึ่งโลนะฮะ เอฟ ซี สองร้อย
ไม่ใช่ อันนี้หกขีดกว่าแล้วจ้าขอบคุณค่ะแถมให้แล้วค่ะ
อะไร โอเคครับ ขอบคุณมากครับนี่นะฮะ
จ้า
อ่า เอาอะไรอีกไหม
ไม่ของกินเราเยอะแล้วไงก็เลยอยากกินปลานี่ทอดเห็นไหมแต่ว่า
อืม อืม
พอกินไม่หมด
เอาอ่า
นะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดู นะฮะ นะครับ คือตลาดโนนสวรรค์นะฮะ เอฟ ซี วันนี้ อะไร
รู้สึกเหมือนโดนปลาด่าเลย
โอ้อย่าเลย นะฮะ
เอ้าดูดิปลา
อืม นะฮะ
<laughs>
นี่นะครับเนาะ เอฟซี
มารับมุกเลยเว้ย
ไม่นุกนะฮะ ตอนนี้หิวนะฮะ
มุกไปหาพาเพื่อนเครียด
หิวนะฮะ อ่า นะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
ผมมีแค่นี้แหละครับ
กดซับสไครบ์
ขนมครก
นะครับ
ผมมีแค่ขนมครกอันเดียวคุณ
โอ้ยบ่หมดปลาทูให้แน่ค่ะ
ช่องทัพภูชาแนลและ
มีอะไร ตุมตาม Channel ครับ
ตูมตาม
อ่าหรือว่าจะไม่ใช่ครับลุงตุมตามแฟมิลี่ครับ
โอเคครับ
อ๋อไม่ใช่ครับลุงตุมตามสตูดิโอครับ
แล้วเมื่อไหร่จะถูกเนี่ย
อ๋อถูกต้องนะครับผม
ครับผม
อืม นะ
<laughs>
ขอบคุณมากครับผม
เออไปแล้วครับแปดนาทีแล้วนะฮะ
สามห้านะ